เหมือนว่างานตัวเองอะ เดี๋ยวพี่ไปทำเทคนิคกันได้จ๊าบเดี๋ยวพี่จะตัดผมหน้าม้าจ๊าบออกแล้วกันนะ เอาจริง
กันไง ทำไมเทพบุตรคะอันนั้นเดิน ทำไมอะ ผมไม่ใส่อะไร แล้วอะไรมันคือแผ่นหน้าวะ แม่กับลูกนะคะ คืออะไรน่ะ แม่กับลูก ป้ากับยาย วันนี้ไปส่งน้องมาด้วยนะคะน้องเต้ยวัฒนพล
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะกลับบ้าน
ทำไมเดี๋ยวท่าเมื่อกี้มันไม่ได้เลยนะ
เราติดใครไหมบอกได้นะ
ครับ